บทที่สี่ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ รสชาตินี่มันยางรถยนต์จีจะชัดทั้งแข็งทั้งเหนียวรสชาติหยาบกระด้างดีแท้สมแล้วที่เป็นฝีมือของกระทิงเถื่อนรสชาติบัดซบสิ้นดีกว่าจะฝืนกลืนลงท้องได้ต้องอาศัยซดน้ำซุปของเกี๊ยวน้ำไปพลาง แต่ทว่าเกี๊ยวน้ำยิ่งแล้วใหญ่แค่อมแล้วกลั้วในปากก็รู้สึกเค็มปีจนตาเหลือกสงสัยเหลือเกินว่าตรรกะความอร่อยของเจ้าสองแฝดใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดคงไม่ใช่กลัวท่านพ่อเสียใจหรอกนะเลยฝืนกินเข้าไปจนหมดเกลี้ยง เสียงเรือระเบิดระเบ้อคือเครื่องหมายยืนยันความอร่อยผิดไปจากเสี่ยวเฉิงที่วิ่งออกไปอาเจียน เสี่ยวเฉิงไม่ชินกับอาหารพวกนี้คอยยังชั่วที่เมื่อคืนนี้นางได้กินอาหารรสชาติดีที่หมิงเจ๋อซื้อจากร้านอาหารในหมู่บ้านเสี่ยวเฉิงอาเจียนไปยกหนึ่งพอเงยหน้าขึ้นสังเกตเห็นต้นแตงโมโตอยู่ริมรั้วเสี่ยวเฉิงเก็บลูกแตงโมบางส่วนนำมาต้มนางจำเป็นต้องกินสิ่งนี้แทนอาหาร ท่านจะไปไหนอีกล่ะ อิ่มท้องแล้วก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายนะสิ เสี่ยวเฉิงรู้ตัวดีว่าหลังจากนี้ต้องเหนื่อยแน่นอนดูแลเด็กอ้วนสองชีวิตใครว่าง่าย ก่อนหน้านี้สองแฝดถูกเลี้ยงดูโดยบุรุษเนื้อตัวจึงค่อนข้างสกปรกสอบถามไปแล้วได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอาบน้ำครั้งล่าสุดคือสิบสี่วันก่อน อืมใช่ฟังไม่ผิดหรอกสิบสี่วันมาแล้วที่สองพี่น้องฝาแฝดไม่ได้อาบน้ำ โอ้ย ถ้าจะขนาดนี้นางก็จำต้องซักเด็กทั้งสองให้สะอาดเอี่ยมอ่องเสี่ยวเฉิงนึกสงสารเด็กๆนางเอาแต่ตัดพ้อในใจว่าดีแค่ไหนแล้วที่กลากเลื่อนไม่กินหัวเอา ไม่รู้ละก็จะตามไปด้วย อย่างสาเป็นคนซื่อสัตย์คำไหนคำนั้นถูกฝากฝังให้เฝ้าเจินอี้หลิงไว้ให้ดีเขาก็ดึงดันจะเฝ้าอยู่ท่าเดียวแม้แต่นางเดินลงลำธารหมาจะอาบน้ำเขาก็ยังจะตามลงไปด้วยอย่างซาลืมคำหนึ่งว่าหญิงชายไม่ควรใกล้ชิด แต่ไม่สิจะคิดแบบนั้นได้ไงอย่างซาคนนี้เป็นแค่เด็กชายวัยสิบสี่ขวบไม่กล้าเอาสมองน้อยๆไปคิดเรื่องไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงของพี่เทียนหรอก เอ้ย เจ้าเป็นสุนัขหรือไงตามติดข้าอยู่ได้อย่างนั้นก็มาอาบน้ำด้วยกันให้รู้แล้วรู้รอดเถอะกลิ่นตัวเจ้าเหม็นจนจมูกข้าจะพังหมดละ คนเราจิตใจสะอาดดื่มน้ำก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องอาบน้ำความเชื่อผิดๆประเภทนี้ไม่รู้ไปได้จากที่ใดมาเสี่ยวเฉิงอยากกัดลิ้นตัวเองตายให้มันจบๆไป นี่ ข้าไม่อาบ ไม่อาบเหรอนี่แน่ เดินมาถึงริมน้ำท่านแม่กับพี่หยางเอาแต่คุยกันไม่หยุดเสี่ยวเล่อรำคาญเสี่ยวหนิงก็รำคาญไม่ต้องเสียเวลาทะเลาะกันแล้วอาบมาทั้งหมดนี่แหละ หัวทุยของเด็กอ้วนสองชีวิตกระแทกข้อขาพับของหยางซาอย่างแรงหนุ่มน้อยเสียการทรงตัวพลัดตกน้ำเสียงดังตุ้ม พอโผล่คอพ้นน้ำได้ยินเสียงหัวเราะเห่อๆของสองแฝดได้เห็นแบบนี้ใครที่ไหนจะโกรธลง อืมท่านแม่พ่อข้าทำดีหรือไม่ ท่านแม่ท่านต้องรักพ่อข้าให้มากๆนะขอรับ เด็กสองพี่น้องช่างพูดช่างเจรจาพอกลั่นแกล้งคนอื่นเสร็จทั้งคู่กระโดดตามลงไปอย่างไม่ลังเลดูอย่างนี้ทั้งอันเลอร์ทั้งอันหนิงยิ่งเหมือนลูกสุนัขเข้าไปใหญ่ สองแฝดดำผุดดำว่ายอยู่ข้างตัวเสี่ยวเฉิงหลังจัดการตัวเองเสร็จเสี่ยวเฉิงคว้าตัวสาวน้อยวัยสี่ขวบมาขัดคราบไคลเพื่อให้เห็นผิวพรรณอันเนียนละออของเด็กหญิงผิวขาวๆนุ่มๆของเด็กทั้งสองทำให้เสี่ยวเฉิงเริ่มขบคิด ผิวพรรณขาวผ่องไม่เหมือนลูกหลานของชาวบ้านทั่วๆไป หากบอกว่าสองแฝดเป็นลูกหลานของคนตระกูลใหญ่เสี่ยวเฉิงพร้อมจะเชื่อโดยไม่มีข้อกังขา อืมเจ้าเองก็ด้วยได้อาบน้ำทั้งทีจะอาบแค่ลวกๆไม่ได้ เสี่ยวเฉิงซักลูกหมูสองตัวเสร็จมือไวย้ายมาซักหยางซาอีกคน แน่ล่ะว่าหยางซาไม่เต็มใจเด็กชายวัยกำลังโตไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวทว่าหลีกเลี่ยงได้ซะที่ไหนหากบนตัวของเขามีแค่มือของเสี่ยวเฉิงคนเดียวก็ว่าไปอย่างแต่นี่มีมือเล็กๆนุ่มๆขัดกัดถูๆเก่าไปทั่ว จะว่าไปก็สบายตัวชะมัด จากที่ไม่เต็มใจไม่นานหยางซาก็ยอมอยู่นิ่งๆให้คนสามชีวิตขัดสีชวีวันบนตัวของเขาได้ตามสบายรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของสองแฝดทำให้หน้าน้ำบริเวณนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาจนน่าเหลือเชื่อ เอ้ย อย่านะอย่าเข้ามาถ้าจะทำอะไรข้าเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วย่าหยางซารู้สึกเสียวสันหลังวาบคล้ายไม่เป็นตัวของตัวเองจะโดนสามชีวิตนั่นเล่นงานอะไรอีกก็ไม่รู้ อืม ท่านแม่พวกข้าช่วยท่านเอง <laughs> เสี่ยวเล่อเสี่ยวหนิงพวกเจ้าจงจับคนผู้นั้นไว้ เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นกับคำสั่งของท่านแม่เสมอรู้สึกว่าท่านแม่ในวันนี้ไม่เหมือนท่านแม่ในวันวาน อันเลอร์ชอบท่านแม่มากอันหนิงก็ชอบท่านแม่มากอยากให้ท่านแม่อยู่กับพวกข้าตลอดไป แปลกแยกก็แค่ท่านพ่อคนเดียวท่านพ่อของพวกเราไม่ชอบท่านแม่เอาเสียเลยเหตุใดท่านพ่อต้องทำตัวเป็นแกะหลงฝูงด้วยล่ะ แต่ไม่เห็นจะยากตรงไหนพวกเราก็แค่ทำให้ท่านพ่อยอมใจอ่อนจนท้ายที่สุดต้องหลงรักท่านแม่เสียเลยสิแค่นี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอสองแสบสนทนากันผ่านทางสายตาคงเพราะเป็นพี่น้องฝาแฝดที่ตัวติดกันมาตั้งแต่เกิดจึงเข้าใจกันลึกซึ้ง บางครั้งแค่มองตาก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ขณะเดียวกันนิ้วมืออวบอ้วนที่ดูอย่างไรก็เหมือนแง่งขิงของเด็กอ้วนสองคนต่างจับกุมข้อมือของหยางซาไว้แน่น กะว่าจะไม่ให้หลุดมือไปได้ หยางซายากจะขัดขืนโดนสองแสบลากไปนั่งบนเก้าอี้หัวกลมจากนั้นถึงตาของเสี่ยวเฉิงที่ต้องรับบทบาทเป็นช่างตัดผมกำมะลอ สารภาพตามตรงว่าเสี่ยวเฉิงไม่เคยตัดผมให้ใครมาก่อน เว้นแต่ผมหน้าม้าของตัวเอง แต่ถ้าไม่ตัดแต่งทรงผมให้หยางซาเส้นผมของเจ้านั่นก็จะเป็นสังกะตังอยู่อย่างนั้น ตัดฉิบๆเล็งอยู่ครึ่งก้านธูปผมที่ยาวเป็นก้อนของหยางซาถูกตัดสั้นจนเหลือความยาวแค่หนึ่งฝ่ามือ ไม่แย่ทรงผมดูดีกว่าที่คิด มันเสริมกับเบ้าหน้าอ่อนเยาว์ของหยางซาเป็นอย่างดี อืม ท่านแม่ข้าอยากตัดผม อืมข้าก็ด้วย เอาอีกแล้วสองฝาแฝดซนอีกแล้วพร้อมใจกันวิ่งรอบตัวท่านแม่อย่างครึกครื้นดูก็รู้ว่าพวกหัวผักกาดน้อยกำลังกดดันท่านแม่ทางอ้อมมีหนำซ้ำยังชูสองนิ้วมือขึ้นเหนือหัวแล้วโบกไปมาอย่างร่าเริงตามประสาเด็ก เสี่ยวเฉิงถึงกับต้องยกมือปาดเหงื่อด้วยความระอา เฮ้ย เด็กเล็กต้องนอนกลางวันไม่ใช่เหรอทำไมพวกเจ้ายังไม่ง่วงนอนสักทีกำลังวังชาล้นหลามเกินตัว ข้าที่เป็นสตรีเพียงหนึ่งเดียวของบ้านจวนจะรับมือไม่ไหวแล้วนะ ใครหน้าไหนกล้าบอกว่าเลี้ยงเด็กง่ายนิดเดียวเสี่ยวเฉิงจะถอนฟันมันซะ โห นี่มันน่าเหลือเชื่อกันไปแล้วแค่อาบน้ำและตัดผมทำให้สบายตัวได้ขนาดนี้เลยเหรอ คำพูดของหยางซามันไร้เดียงสาผิดธรรมชาติเขาอายุสิบสี่ปีแล้วการทำความสะอาดร่างกายของตัวเองเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้หยางซาดูตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองเอามากๆพฤติกรรมลิงโลดดีใจของเด็กหนุ่มตรงหน้าชวนให้เสี่ยวเฉิงอดสงสัยไม่ได้ว่าตกลงหยางซามีที่ไปที่มาอย่างไรกันแน่ นี่ไม่มีใครสอนเจ้าเหรอว่าต้องดูแลตัวเองอย่างไร อืม นอกจากพี่เทียนที่สอนวรยุทธ์แก่ข้าก็ไม่มีใครสอนอะไรข้าอีก หยางซาเริ่มสัมผัสได้ว่าเสี่ยวเฉิงไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดทีท่าของหยางซาจึงอ่อนข้อลงกว่าช่วงแรกหลายส่วน หยางซาเป็นคนมีไหวพริบเขาจึงรับรู้ได้ว่าพี่สาวมีคำถามในใจรอไม่นานหยางซาก็อาสาพูดขึ้นมาก่อนที่คำถามจะหลุดออกจากปากเสี่ยวเฉิงเสียอีก หยางซาเล่าว่าเขาเป็นแค่ขอทานคนหนึ่งปีนั้นอดอยากมากหิวจนทนไม่ไหวจึงตัดสินใจเข้าไปขโมยอาหารในบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านไร้เมตตาและเจ้าคิดเจ้าแค้นถึงขนาดรวมตัวกับสมาชิกในบ้านถือไม้พลองมาทุบตีขอทานโดยเฉพาะหยางซาอิ่มท้องแต่ต้องแลกมาด้วยรอยแผลฟกช้ำเต็มตัวขอทานน้อยเข็ดแล้วไม่กล้าขโมยของอีกแล้ว อยู่มาวันหนึ่งเตรียมใจไว้แล้วว่าอีกหน่อยคงต้องหิวตายทว่าโชคช่วยพี่เทียนผ่านมาเห็นขอทานน้อยผู้น่าสงสารพอดีไม่รู้ว่าเพราะความสงสารหรือเพราะความเห็นใจประการใดแต่ที่แน่ๆพี่เทียนอาสารับหยางซามาดูแล เมื่อฟื้นตัวได้ดีก็สอนให้เป็นพรานน้อยหากินด้วยการล่าสัตว์ โตขึ้นมาหน่อยเทียนหมิงเจ๋อเห็นว่าเจ้าเด็กนี่หน่วยก้านไม่เลวจึงสอนวิชาป้องกันตัวให้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหยางซาก็เข้าออกบ้านเทียนซึ่งเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง นอกจากนี้หยางซายังช่วยพี่เทียนเลี้ยงดูเจ้าแฝดอีกต่างหาก นี่ไม่แปลกเลยที่เจ้าสองแฝดจะติดหยางซามาก เพราะทันทีที่พวกเขาจำความได้ นอกจากท่านพ่อผู้หล่อเหลาพี่หยางซาก็คือเพื่อนเล่นของสองแฝด สามวันที่ผ่านมาหยางซาถูกวานให้ไปทำภารกิจบางอย่าง จึงไม่ได้ปรากฏตัวที่นี่ อย่างนั้นถือโอกาสนี้แนะนำตัวกับพี่อี้หลิงอย่างเป็นทางการเลยก็แล้วกัน ทว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เสี่ยวเฉิงยังสงสัย นั่นก็คือ เสี่ยวเฉิงอยากรู้ว่าในเมื่อหมิงเจ๋อเป็นพ่อเด็ก แล้วแม่เด็กหายหัวไปไหน ถ้าหยางซาคลุกคลีกับสองแฝดมานาน น่าจะรู้มาบ้างว่าแม่เด็กหายไปไหน อีกอย่างเด็กสองคนหน้าตาไม่เหมือนหมิงเจ๋อเอาซะเลย แย่แล้ว นี่คงไม่ใช่ว่า อืม ไอ้เจ้าหมอนั้นไปขโมยลูกใครเข้ามาหรอกนะ